มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตกใจนางร้ายชื่อดังโพสต์ภาพ อุ้มท้องโต แอฟยังลั่น สงสาร เป็นละครที่มาแรงมากๆจริงๆนะคะ ในตอนนี้สำหรับเรื่องสงครามสมรสที่มายขึ้นแท่นเป็นนางร้ายรับบทออนรินทร์ทำเอาคนดูอินจัดถึงขั้นยกนิ้วให้กับผู้กำกับแล้วก็ทีมงาน นักแสดงทุกท่านทุกคนค่ะ ล่าสุดสาวมายได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพที่เข้าฉากรับบทคนท้อง พร้อมแคปชั่นระบุว่า ไม่มีใครสงสารลินเลยเหรอคะ ฮ่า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 ปอลอ นี่เรามาอยู่จุดนี้แล้วเหรอเนี่ย จากบทนักเรียนนักศึกษาสู่บทคนท้องแล้ว โดยทางด้านแม่แอฟทักษอรมาคอมเมนต์บอกว่า วันอวสานสงสารแน่นอนค่ะ ในขณะที่แฟนคลับต่างบอกว่าสงสารจำนวนมากค่ะ ตกใจนางร้ายชื่อดังโพสต์ภาพอุ้มท้องโตแอฟยังลั่นสงสาร ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ